ให้ยกระดับค่าตัวนักมวยขึ้นมาเพื่อให้นักมวยมีความฝันและไปต่อ ใช่ป่ะครับทุกวันนี้โปรโมเตอร์ จ่ายค่าตัวตามใจฉัน เวที อดีตมีสองเวทีเดี๋ยวนี้เหลือแค่เวทีเดียว เขาจะทำอะไรก็ได้ วันหนึ่งเขามีผลประโยชน์คือเก็บวันละหกเจ็ดแสนเพราะว่ามวยไทยห้ายกเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่มีรายการใหญ่เลยมันก็จะทำให้นักมวยมีความฝัน ไม่ใช่นักมวยต่อยทีได้สองหมื่นสามหมื่น
ความความจริงมวยไทยมันไม่เกี่ยวกับสามยกหรือว่าห้ายกมันมีมวยมวยไทยเป็นมวยไทยสามยกก็ห้ายกสิ่งที่อยู่ต้องเข้าใจแฟนคลับคนที่ดูห้ายกสิบปีที่ผ่านเขาชินว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่โกงคนเราต้องเปลี่ยน image ของนี้ก่อนก็จะแล้วก็บริษัทจะลงทุนแล้วก็ถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดอยู่เป็นสปอนเซอร์แล้วเขาไม่อยากลงทุนในในกีฬาที่มันมันสกปรกใช่ไหมเขาอยากลงทุนในในในกีฬาที่เป็นเสมอเอ่อเงินที่สามยกมันมากกว่าเราต้องเปลี่ยนพยายามร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับอุตสาหกรรมให้ห้ายกกลายเป็นกีฬาจริงๆเล่นการพนันไม่ผิดผิดนะเล่นการพนันต้องเป็นออนไลน์
ล่าสุดเฮียตี๋ได้ออกมาโพสต์คลิปที่เขาพูดคุยกับบอสชาตรีนะครับน่าจะเป็นงานเสวนามวยแห่งหนึ่งแล้วกันครับบอกว่าสุดท้ายไม่มีใครรักมวยไทยจริงมองเป็นธุรกิจกันไปหมดไม่มีใครที่จะช่วยเหลือและแก้ไขเพื่อพวกเราเลยนะครับก็เป็นโพสต์แนวตัดพ้อพอสมควรแต่ว่าเนื้อหาในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสรุปนะครับสิ่งที่เฮียตี๋พูดก่อนเฮียตี๋นะครับบอกว่า ยกตัวอย่างเลยนะครับไม่มีใครที่อยากจะพัฒนามวยจริงๆนะครับไม่รู้ว่าทำไมค่าตัวมวยห้ายกทำไมมันถึงน้อยจังเลยนะครับนักมวยผมอย่างเช่นลำน้ำมูลต่อยที่ประเทศไทยได้ค่าตัวแสนห้าเป็นแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ได้ค่าตัวแสนห้าแต่พอไปต่อยที่ญี่ปุ่นก็ได้ค่าตัวแสนห้าเท่าเดิมทำไมนะครับทำไมไม่สามารถแก้ไขตรงนี้ได้และเฮียตี๋เองก็ได้สะท้อนไปถึงสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้เพราะเรื่องนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องของค่าสนามที่แพงหรือเปล่ามันเลยทำให้โปรโมเตอร์นะครับไม่สามารถที่จะขยับกระเตื้อนค่าตัวของนักมวยได้นะครับแต่คำตอบของบอสชาตรีก็บอกไปถึงเรื่องของการสนับสนุนนั่นแหละครับจริงๆแล้วมันง่ายมากๆนะครับในคำตอบก็คือ เราไม่มีคนมาสนับสนุนนะครับมวยห้ายกไม่ได้มีผู้สนับสนุนมากพอที่จะทำเงินได้พอๆกับรายการวันมันเลยนะครับทำให้ค่าตัวน้อยแค่นั้นเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เฮียตี๋พยายามทำก็เหมือนว่าจะกดดันเฮ้ยถ้าอย่างนั้นมันมันไม่สามารถแก้ไขตรงนั้นได้นะครับไม่สามารถแก้ไขให้คนเข้ามาสนับสนุนได้เราสามารถไปลดเวทีได้ไหมลดค่าใช้จ่ายของเวทีลงได้ไหมนะครับนี่คือสิ่งที่เฮียตี๋จะสื่อเนาะแล้วก็สรุปเลยของบอสชาตรีก็คือบอกนะครับจริงๆแล้วต้องเปลี่ยนความเชื่อก่อนนะครับให้มวยไทยห้ายกเนี่ยเป็นมวยที่มีคนเข้ามาสนับสนุนเยอะคือต้องเปลี่ยนความน่าเชื่อถือของมวยไทยห้ายกให้ได้ก่อนก็คือเป็นศรัทธามวยไทยห้ายกเลยแหละครับสรุปง่ายๆตรงนี้เลยแล้วก็ผมมีคลิปเต็มนะครับเอาไว้เป็นลิงก์นะครับให้เพื่อนๆนะลองไปกดดูได้นะครับเป็นคลิปเต็มเป็นลิงก์จากหน้า Facebook ของเฮียตี๋แล้วนะคลิปยาวประมาณสักเกือบสิบนาทีครับลองไปฟังดูได้นี่เป็นเพียงตัวอย่างแล้วก็นำมาพูดให้ฟังเท่านั้นสรุปอีกทีนะครับเฮียตี๋ ก็อาจจะยังมองไม่เห็นสิ่งที่บอสชาตรีสื่อนะครับแต่ผมคิดว่าหลายๆคนคงพอจะมองเห็นสิ่งที่บอสชาตรีสื่อแล้วว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับคือไม่ให้มีการพนันไปแทรกแซงในเวทีนะครับไม่มีการกดดันนักมวยบนเวทีเนาะถ้าเป็นพนันต้องเป็นออนไลน์เขาก็พูดกันนะครับเต็มปากเต็มคำคือเป็นเป็นให้มันโปร่งใสว่างั้นเถอะครับจะดวลกันจะสู้กันก็ต้องให้มันโปร่งใสนะครับไม่มีไปตะโกนกันข้างเวทีนะครับไม่มีบอกถอยบอกเดินพอแล้วออกตัวเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ให้มีแบบนี้ครับก็แฟนมวยคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับเป็นคำพูดของบอสชาตรีแล้วก็เฮียตี๋ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ